ยุคฟองสบู่แตกของวัวสายพันธุ์ฮิลดูบราซิล มาเริ่มรู้จักกับประวัติของเขาก่อนครับ วัวฮินดูบราซิล หรืออินดูบราซิล เป็นสายพันธุ์โคเนื้อที่เกิดจากการผสมพันธุ์ในประเทศบราซิลในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยนำวัวเซบูอีนจากอินเดียเช่นวัวกี เกอร์ และวัวการเคช คานเครช หรือกูเซรา มาปรับปรุงพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของบราซิล วัวสายพันธุ์นี้มีลักษณะเด่นคือ หูที่ใหญ่มาก และมีความสำคัญทางเศรษฐกิจในฐานะวัวเนื้อ แต่ปัจจุบันกลายเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ การกำเนิดและพัฒนา การผสมพันธุ์เกิดขึ้นในบราซิลโดยเฉพาะในรัฐมินัสเชไรส์ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ต้นกำเนิดสายพันธุ์มาจากวัวเซบูอีน Zebu Cattle ที่นำเข้ามาจากอินเดียได้แก่วัวกี เกอร์ และวัวการเคช คานเครช ซึ่งรู้จักกันในบราซิลว่าวัวกูเซรา กูเซรา ชื่อเดิม เดิมทีรู้จักกันในชื่อ อินดูราบา อินดูเบราบา ลักษณะเด่น หูใหญ่ เป็นลักษณะที่เด่นที่สุดของวัวสายพันธุ์นี้ อาจมีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาโคทุกสายพันธุ์ ลักษณะอื่นๆ เป็นโคขนาดใหญ่มีหนอกขนาดใหญ่ผิวหนังและเหนียงหย่อนยาน สถานะปัจจุบัน สายพันธุ์โคเนื้อ ในอดีตเป็นสายพันธุ์โคเนื้อที่สำคัญ ใกล้สูญพันธุ์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ความเกี่ยวข้องกับศาสนาฮินดู ชื่อ ฮินดู ในชื่อสายพันธุ์นี้บ่งบอกถึงต้นกำเนิดจากวัวเซบูอินของอินเดีย แต่ตัวสายพันธุ์วัวเองไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนา
ผมอาจารย์เทพจากอาหารกรุงเทพฟาร์มครับ
อาหารครูเทพนี่มีส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีส่งทั่วไปในเขตภาคอีสานครับทุกแทบทุกจังหวัดนะครับ ไล่ตั้งแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายศรีสะเกษขึ้นมาทางนี้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ไปถึงอุบลไปถึงอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้อดีของอาหารของกรุงเทพฟาร์มนะครับ
ครับผม
อาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ยเป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติที่หาพอจะหาซื้อได้ เช่นพวกตระกูลถั่วห้าตัว
ครับผม
คือถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแขกถั่วแดงถั่วดำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงา มีทานตะวัน มีมัน มีข้าวโพด มีกากปาล์ม แล้วก็ยังมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว แล้วก็มี millet
ครับผม
มีกากน้ำตาล มีแร่ธาตุ มีแคลเซียม
ครับ
มีกากน้ำตาล แล้วก็ยังมีเกลือนะครับ แล้วก็มีไดแคลเซียมนะครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด อย่าง
ครับผม
นะครับ
อ่า
และสำคัญที่สุดคืออาหารของอุเทพฟาร์มเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการใส่ยูเรียแล้วก็สารเร่งเนื้อแดง
แปลว่าแม่พันธุ์นี่กินได้สบายเลย
ลักษณะของโคพันธุ์อินดูบราซิล มีหน้าผากกว้าง โหนกนูน หูค่อนข้างยาว หูมีขนาดกว้างปานกลาง ห้อยลงหยิกยาวมาก ปลายใบหูมักจะบิดงอเข้าหาลำตัว เขาแข็งแรงมักจะเอนไปด้านหลัง ตาโหนกมีขนาดใหญ่และตั้งขึ้น ผิวหนังและเหนียงหย่อนยานมากตามแบบโคเขตเมืองร้อน โคอินดูบราซิลมีสีตั้งแต่สีขาว จนถึงสีเทาเกือบดำ สีดำ สีแดง แดงเรื่อเรื่อ หรือแดงมีจุดแต้มสี สีขาว สีดำแดง เป็นโคที่มีขนาดใหญ่ และค่อนข้างสูง เพศผู้โตเต็มที่หนักประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม เพศเมีย หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัม การเลี้ยงโคพันธุ์อินดูบราซิลในประเทศไทย ประวัติการเลี้ยงวัวอินดูบราซิลในประเทศไทย วัวอินดูบราซิลได้นำเข้ามาในประเทศไทย เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีทั้งสายเก่าฟิลิปปินส์ อเมริกา คอสตาริกา เม็กซิโก และสายใหม่ที่พัฒนาแล้วจากบราซิล ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วัวอินดูนำเข้าโดยคุณ วรวุฒิซึ่งธรรมรส พ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงเช่น เจ้าจักรพรรดิ เจ้าฮ่องเต้ เจ้าฟาโรห์เขาเก เจ้าอุเทน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัทเอสโกได้มีการนำเข้า น้ำเชื้อแช่แข็งพ่อพันธุ์อินดูบราซิลจากประเทศอเมริกา เช่นเจ้าไวท์เฮาส์ สองร้อยสามสิบห้า เปโดร หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ บริษัทเอสโกได้นำเข้าวัวจากประเทศอเมริกา วัวที่มีชื่อเสียงเช่น เอวิสตาเดอเนโกร ขายให้ครูตุ้ยอำเภอเสนาท พระนครศรีอยุธยา วัวอินดูนำเข้าที่มีชื่อเสียงในช่วงนี้คือ คอบรา ฉลุย แบล็กอีเกิล เพิ่มโชค ฮิต หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง คาปิเตา คอกแตก โซเวียต คิวบา บราเซา เทพบุตร ปานโช ฟอลคอน แซทเทอไลท์ แปดร้อยสามสิบห้า คาริโอกา อารากาโอ ไอการยาว จูบิริว คาดินแลก ห้าสิบห้า ไตรอุนโฟ โตโร่ กราโต เจ้าแปดล้าน เจ้าเก้าล้าน ป่าสัก น้องเบริส ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ พลุแตก ดีเรโต ซิเรโต อัลเทอร์นาโด และอื่นๆ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เส ทวนทองได้นำเข้าพ่อพันธุ์ที่ดีเด่นคืออาปาเช่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นช่วงที่วัวอินดูบราซิลตกต่ำมาก วัวเพศผู้ได้นำไปฆ่าเพื่อบริโภค ฟาร์มบางแห่งก็เลิกกิจการไปมาก น้ำเชื้อในถังก็ปล่อยให้แห้งแต่ช่วงปลายปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็มีการประกวดพ่อพันธุ์รุ่นใหญ่ขึ้นบ้าง พ่อพันธุ์ที่ได้ตำแหน่งแชมป์ปีนั้นคือ บลูบราซิลของหน้าพระลานฟาร์ม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นปีที่ฟองสบู่แตก แต่ก็มีการซื้อขายวัวชื่อโฮโต้โดยคุณปรีชา แห่งขุนหมื่นฟาร์มซื้อจากเสทวนทอง ปี สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ ท่านชูวิทย์ได้ซื้อบอยอุบลจากครูโกศลที่จังหวัดอ่างทองไปเลี้ยงที่ จังหวัดอุบลราชธานีและรีดน้ำเชื้อขาย โชคสถิตฟาร์มโดยลุงสถิตได้ซื้อคิงโพดำจากครูโกศลไปเลี้ยงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พ่อโคอินดูบราซิลสีเทา หรือขาว ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือเจ้าโฮโตที่ให้ลูกออกมามีลักษณะเด่น คือหน้าตาสวยใบหูยาว และยังมีโคพ่อพันธุ์ตัวอื่นๆ อาทิเช่นเจ้าฉลามขาว เจ้ายูโร เก้าสิบหก เจ้าใหญ่สุพรรณ เจ้าคิงโพดำ จนกระทั่งเริ่มมีการพัฒนาโคอินดูบราซิลสีแดง และสีดำในเวลาต่อมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พ่อพันธุ์โคอินดูบราซิลสีแดงที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยมมากที่สุด ในเวลานั้นคือคุณบอยอุบลของท่านชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ จนได้ฉายาว่าคุณบอยอุบลขวัญใจคนจน เพราะผู้เลี้ยงวัวท่านใด ที่ผสมพันธุ์แม่วัวกับบอยอุบลขวัญใจคนจนแล้ว ลูกที่ออกมาเป็นสีแดง โครงสร้างดีขายได้ราคาแพงทุกตัว จนมักจะได้ยินคำพูดติดหูว่า วัวจะถูกหรือแพงขอแค่แดงไว้ก่อน ทำให้ขายน้ำเชื้อดีมาก จนต้องปรับราคาน้ำเชื้อแช่แข็งจากหลอดละ หนึ่งพัน เป็น สองพัน และ สามพัน ตามลำดับ ที่ได้รับความนิยมในช่วงเวลานั้น นอกจากบอยอุบลขวัญใจคนจนแล้ว ก็ยังมีหลายตัว อาทิเช่นหนึ่งอุบล ซึ่งมีความสวยงามในแบบเทพสามฤดู ว่ากันว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ตามฤดูกาล วัวตัวต่อมาคือเจ้าเพชร พ่อโคสีเทาโบ๊ทแต่อาจให้ลูกสีแดง ได้ลักษณะเด่นของเจ้าเพชรคือใบหูยาวมากเป็นพิเศษ ในช่วงปีต่อมา โคอินดูบราซิลดำก็กำลังพัฒนาและได้รับความนิยมเช่นกัน โคอินดูบราซิลดำที่เริ่มมีชื่อเสียงในยุคนั้น คือเจ้าซูเปอร์แบล็กเก้าสิบเก้า และมีอีกหลายตัวในเวลาต่อมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พ่อพันธุ์ที่มาแย่งตลาดน้ำเชื้อของบอยอุบล และมียอดการขายน้ำเชื้อถึง สามสิบ ล้านบาทคือ หนึ่ง อุบลพ่อพันธุ์อีกตัวที่มีผลงานดีคือ Black Brazil ของปลัดวิทยาแห่งศรีสยามฟาร์ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการซื้อขายน้ำเชื้อของวัวดำ และมีตลาดน้ำเชื้อของวัวดำคือ Super Black เก้าสิบเก้า และมุสตาฟาเป็นปีที่จบชีวิตของบอยอุบล ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสอง สมาคมสยามอินดูแห่งประเทศไทย เริ่มก่อตั้งและจดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย ในวันที่ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนกระทั่งปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลาเกือบ สี่สิบ กว่าปีแล้วมาถึงตรงนี้จะเห็นชัดเจนว่าการพัฒนาสายพันธุ์โคอินดูบราซิล ให้เป็นโคสวยงามในประเทศไทย และก้าวหน้าไปอย่างมากจนสามารถพัฒนาเสริมจุดเด่น ลบจุดด้อย มีความสวยงามทุกสี โดยจะเห็นว่าโคอินดูบราซิลจะมีความสวยงามมากขึ้น มีหูยาวมากขึ้น มีสีสันที่สวยงาม โครงสร้างสวยงามสูงใหญ่ เนื้อหนังดี คนเลี้ยงก็เลือกเลี้ยงตามความชอบ ตามกระแสความนิยม เป็นช่วงช่วงตัวไหนสวยงามบวกกับกระแส ที่กำลังได้รับความนิยม ก็จะมีราคาหลักแสนขึ้นไปเลยทีเดียว นี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้มีคนนิยมเลี้ยงโคอินดูบราซิลกันอย่างมากมายในประเทศไทย ข้อดีของโคพันธุ์อินดูบราซิล หนึ่ง เป็นโคทนร้อนปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศบ้านเราได้ สอง ทนต่อโรคและแมลง สาม โครงสร้างใหญ่เจริญเติบโตเร็ว สี่ ราคาแพงเนื่องจากเป็นโคสวยงามในบางตัวที่มีความสวยงามการซื้อขายจึงไม่ได้อิงกับปริมาณเนื้อ ขอบคุณที่รับชมครับ